สวัสดีครับ วันนี้พาไป ชมบรรยากาศครบรอบ 2 ปี ต๋องบาร์นะครับ วันนี้ครบรอบ 2 ปีต๋องบาร์นะครับ
ครับผม
อวยพรให้หน่อยครับ
ขอให้ต๋องบาร์ เฮงเฮงรวยรวยๆครับ
อ๋อ
เซ็งลี่ฮอครับผม
โอเค ผู้ใหญ่เติ้ลครับผู้ใหญ่เติ้ลไม่ท่านไหนครับผมอวยพรให้ต๋องบาร์หน่อยครับ
ขอให้เฮงเฮงรวยรวยๆครับ
ครับผม มีสาวน้อยสาวน้อยมาด้วย <laughs> อวยพรให้ต๋องบาร์ครบรอบ 2 ปีหน่อยครับพี่เอ็กซ์
ยินดีด้วยครับ ที่ครบรอบ 2 ปีครับ ยังไงก็ฝาก ดูแลเมืองเชียงใหม่ต่อไปนะครับ
ครับ มีพี่จีนะครับน้องเฟิร์นนะครับ คนสวยประจำต๋องบาร์ น้องอะไรนะน้องชื่ออะไรนะ
ไม่บอก
ไม่บอก เดี๋ยวต้องมาต๋องบาร์ต้องมาสืบถามเอาเองนะครับ โอเค
แต่พี่พูดชื่อหนูไปแล้วไง
อ๋อน้องเฟิร์นนะรู้จักกันอยู่แล้วเนาะ
อ๋อ
ครับ นี่ใครนะครับ ชื่ออะไรนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อฟอยค่ะ
ออยแฟนของน้องใหม่หรือเปล่าครับ นักร้อง เอาโสดโสดโสด พี่คมครับพี่คม
สวัสดีครับ
อวยพร อวยพรให้พี่ต๋องเลยครับ
ร่ำรวยร่ำรวยครับ อยู่คู่เชียงใหม่สัก10 ปี
10 ปีนะครับ
ครับผม
โอเคครับผม
恭喜ต๋องบาร์2周年快乐ครับสวัสดีครับ
โอเค thank you thank you นะครับวันนี้เราได้มางานครบรอบ 2 ปีต๋องบาร์นะครับ มีคนถามว่าเจ้าของร้านต๋องบาร์คือใครนะครับ นี่ครับพี่ต๋องครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้ต๋องไอ้ฮักของเฮา
ไอ้ต๋อง เป็นรุ่นพี่นะฮะรุ่นพี่ของเราเปิดร้านต๋องบาร์นี่คือเจ้าของตัวจริงนะครับ ส่วนผมนี่คือยาม ประจำต๋องบาร์
ผมนี่คือขี้เหล้าที่ต๋องบาร์ครับ
กระบองไฟมีไหน
กระบองไฟลืมวันนี้ลืมกระบองไฟ ก็วันนี้ก็ ครบรอบ2 ปีต๋องบาร์ก็ขออวยพรให้พี่ต๋อง
ครับผม
ร่ำรวยร่ำรวยทองไหลมาเทมาครับผมอยู่กับเชียงใหม่ไป10 ปี 20 ปี 30 ปี 50 ปีครับผม
ขอบคุณมากมากครับ
อยู่ไปจนถึงลูกสาวผมจองโต๊ะ
ขอบคุณมิสเตอร์ไนท์ที่อยู่ด้วยกันมา2 ปีเหมือนกัน
ปีครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับ
เอา1 2 3ต๋องบาร์ต๋องบาร์ต๋องบาร์ พี่ตู่สั่งอะไรครับวันนี้
ลูกชิ้นครับ
อ๋อวันนี้
ลูกชิ้นของแม่น้อง
แม่คุณแม่น้องปั้นจัน
น้องปั้นจันใช่
อ๋ออันนี้ใช่น้องปั้นจันหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่
โอ้น่ารักจังเลยอ่ะโอ้โหแฟนใครนะ
แฟนผมครับ
ไม่ใช่ละโถไม่ใช่ละ
สองคนนี่เอาไหน
เอาทุกของคนได้พี่
พี่ก็
โอ้เอาหมดพี่
อันนี้ครับ เมียพี่ต๋องอาซอพี่ต๋องเจ้าของต๋องบาร์ตัวจริงนะครับ
ตัวจริงนะคะ
ครับยินดีด้วยนะครับพี่ง้อครับ
ขอบคุณครับ
ครับ แล้วก็เนี่ยนะครับแม่
โอ้ยสาวสวยนะเนี่ย
น้อง ไหนฮะ
อายิ้มหวานหน่อย
โอ้ย <laughs> อันนี้คุณแม่ครับคุณแม่น้องปั้นจัน น้องอะไรนะน้องหน้าม้าแต่ผมหน้าม้าที่ดังๆ
ใช่ใช่เป็นน้องเซเลบ
ในคลิปไปแล้วครับ ครับ
ตองบา
วันนี้เอาอะไรมาครับแม่
เอาลูกชิ้นปิ้งเจ้า
ลูกชิ้นปิ้งเนาะ
เจ้า
มีคนถามจาก FC น้องปั้นจันนะครับแม่
อ๋อเจ้า
ครับคุณแม่คิดค่าเสียหายเท่าไหร่ <laughs> โอเคครับแม่
ครับแม่
มาก่อนน้องมาก่อนวันนี้
มาแป๊บนึงค่ะพรุ่งนี้มีสอบ
อ๋อพรุ่งนี้มีสอบโอเคครับแม่ครับครับ
มาแป๊บนึงเจ้า
เรา เลี้ยวขวาใช่ไหม
Robinson, Tell has left and gone away. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey.
เต้นหน่อยเต้นหน่อย
Revolution from my the prince I have been to step outside the summertime to stand beside the fireplace, say something I want your face to see
นะครับ อยู่ด้วยกันม่วนๆแบบนี้ครับผมอย่าไปหาความ perfect จากใครนะครับ นอกจากตัวเราเอง เพราะฉะนั้น Happy Birthday ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
Never know, baby.
Happy birthday ปิดพัดลมก่อนได้นะครับ เดี๋ยวให้ร้องต่อ ปิดพัดลมก่อน ผมไม่รู้นะสวิตช์อยู่ไหน ใครที่รู้ช่วยด้วย โอเค ไปเงี้ยลุยได้อ้าว Happy birthday to you. Happy birthday to you. สุดเสียง Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday ตองบา แม่